ก็ได้รับรางวัลชนะเลิศการถ่ายภาพประกวดครอบครัวฟันสวยยิ้มใสพศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
ฝากเพื่อนๆกดปุ่มติดตามและกดปุ่มกระดิ่งเพื่อไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆจากพวกเรา Mew Mook Channel
สวัสดีค่ะพี่หมิวค่ะวันนี้นะคะพี่หมิวนะคะก็ได้เอาใบประกาศนียบัตรให้เพื่อนชมกันนะคะก็อันนี้ก็เป็นตั้งแต่เรียนเลยนี่ก็จะมีอยู่ในกรอบแล้วก็จะมีแบบอยู่ในแฟ้มนะคะก็ในกรอบก็จะเป็นนี่นะคะเป็นการประกวดถ่ายภาพยิ้มฟันสวยอันนี้พี่หมิวก็ได้ไปประกวดกับน้องมุกนะคะอันนี้คุณแม่ก็ใส่กรอบไปให้ในพศสองพันห้าร้อยห้าสิบหกอันนี้ประกวดนะคะในพศนี้เลยนี่แล้วก็อันต่อไปก็จะอยู่ในแฟ้มแล้วนะคะ มันเยอะมากๆเลยนะจะบอกไปก่อนเลยก็จะมีทั้งของพี่หมิวแล้วก็ของน้องมุกด้วยนะคะ อันแรกนะคะนี่เลยก็จะเป็นจะเป็นเต้นนะคะนี่จะเป็นเต้นของคณอครับโจนะคะอันนี้พี่หมิวได้เต้นในพศสองพันห้าร้อยห้าสิบหกนะ นี่นะคะ แล้วก็ต่อมาค่ะ ขอแกะแป๊บนึงนะ แล้วก็จะมีอันนี้อันนี้ก็จะเต้นเหมือนกันแล้วเต้นเหมือนกัน นี่นะคะอันนี้ก็จะเป็นเต้นงานวัดพุทธอันนี้เต้นอันนี้อันนี้ก็จะเป็นนี่นะคะ อันนี้เต้นในพศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด อันนี้พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดไล่เลี่ยกันนะคะนี่ แล้วก็จะมีของน้องมุกอันนี้น้องมุก อันนี้นี่อันนี้ อันนี้อ๋ออันนี้เป็นใบสกใบประกาศนียบัตรของน้องมุกอันนี้คือคะแนนรวมสูงสุดที่ได้นะคะ แล้วก็แล้วก็จะเป็นพวกแผ่นใหญ่บ้างแล้วนะ แผ่นใหญ่แผ่นแรกอันนี้อันนี้คือเป็นใบประกาศนียบัตรวิทยาศาสตร์ของพี่หมิวนะคะ ก็จะเป็นทรายโชว์น้อยนี่นะคะได้มาเป็นของ สี่จี หรือเปล่านี่นะคะ ใบต่อมานะคะนี่เลยก็จะเป็นใบนี้นะเป็นใบมอบเกียรติชนะเลิศประกวดคัดแรกมือได้ที่สองนะคะอันนี้พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้านะนี่สีสวยมากเลยเป็นสีชมพูเนี่ย อันต่อมา จุ๊บ นี่ทะแดนทะแดนชุดงอันนี้เป็นอะไรเนี่ยอันนี้เป็นได้รับชนะเลิศการประกวดครอบครัวฟันสวยอันนี้พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้านะคะ นี่ น่ารักไหมเอ่ยสีสวยอะ สีแบบสีขาวๆฟ้าๆเนาะ อันต่อมาโอ้ยมีแต่ฟันสวยทั้งนั้นเลยอันนี้ก็ได้รับรางวัลชนะเลิศการถ่ายภาพประกวดครอบครัวฟันสวยยิ้มใสพศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดคุณแม่ได้เยอะมากเลยฟันสวยนี่ เยอะมาก อันนี้ก็ครอบครัวนะที่ผ่านมานะคะ อันนี้นะคะก็ได้ฟันสวยอีกแล้วเพราะว่าพี่หมิวประกวดทุกปีเลยนะคะฟันสวยเนี่ยก็ได้รับชนะเลิศรางวัลชนะเลิศลำดับที่หนึ่งเลยนะอันนี้คือการประกวดการแปรงฟันนะคะอันนี้ในพศสองพันห้าร้อยห้าสิบหก อันนี้พี่หมิวจำภาพได้เลยเขาจะให้แปรงฟันอ่ะแล้วก็แข่งกันว่าใครแปรงได้สะอาดที่สุดก็จะได้ไปนะคะ อันต่อมาอันนี้เป็นอันนี้เป็นของคุณแม่นะคะได้รับได้อันนี้ของพี่หมิวเนี่ยแต่มันเป็นวันแม่เนาะก็ได้รับรางวัลชมเชยนะคะการประกวดภาพประทับใจแม่ลูกนะนี่อันนี้พศสองพันห้าร้อยห้าสิบหกค่ะ เยอะมากเลยนะ มีอีกมีอีกนี่อันนี้เป็น รางวัลชมเชยการตัดสินภาพพ่อลูกประทับใจ นี่นะคะอันนี้ในพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดนะคะ นี่ แล้วก็มีอีกใบนึงนะคะใบต่อมานะคะอันนี้คุณแม่พี่หมิวนะคะก็ได้มาจากในวันเด็กเป็นผู้สนับสนุนในวันเด็กเนาะนี่เลยอันนี้ในพศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดนะคะ อันต่อมา โอ้อันนี้อันนี้พี่หมิวชอบมากนะคะก็คือนี่เลยอันนี้เป็นวันคริสต์มาสนะคะที่หมิวได้มานะอันนี้จะเป็นการระบายสีที่หมิวได้มานะคะ นี่เลยอันนี้ก็นานมากแล้วเนาะอันนี้สองพันสอง สองพันสิบสี่นะอันนี้นะคะ สวยมากเลยนะ โอเค หมดหรือยังดูซิ อ่าเหลืออีกใบสุดท้ายอันนี้ก็จะเป็นใบประกาศอันนี้เข้าร่วมโครงการและอ่านหนังสือครบตามกำหนดอันนี้ของงาน บีบุ๊กนะคะในพศสองพันห้าร้อยหกสิบในพศปีนี้นั่นเองก็หมดไปแล้วเดี๋ยวเรามานับกันดีกว่าว่ามีกี่ใบบ้างเยอะมากดูสิ โอ้ เดี๋ยวเรามานับทีละใบนะคะเดี๋ยวจะขึ้นมาเรียงแล้วก็มานับกันดีกว่าใบแรกเดี๋ยวเรามานับกันเลยใบแรกนี่นะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดสิบสองสิบสาม สิบสี่สิบห้านี่นะคะก็มีทั้งหมดสิบห้าแผ่นแล้วก็มีอีกแผ่นนึงนะคะที่อยู่โรงเรียนก็เป็นการคัดลายมือของวัดสุนทรภู่พี่หมิวก็ได้นะคะก็ใบประกาศทั้งหมดนะคะของพี่หมิวนะคะก็จะมีทั้งหมดสิบหกรางวัลนะก็จะมีอีกรางวัลหนึ่งนะคะที่อยู่โรงเรียนค่ะเป็นใบประกาศนียบัตรคัดลายมือของวัดสุนทรภู่นะคะและถ้าคนไหนนะคะมีใบประกาศรางวัลไหนบ้างก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะคะในใต้คลิปนี้เลยค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย